สวัสดีครับผมเอนะครับปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับคือตอนแรกอะผมยังยังไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการจัดฟันเท่าไหร่เพราะว่ามองว่ามันเป็นปัญหาแค่ฟันซ้อนเกณฑ์นิดนิดเดียวแต่ทีเนี้ยพอเอ่อเวลาผ่านไปเนี่ยผมไปทำงานแล้วผมมาสังเกตดูฟันตัวเองอะผมรู้สึกว่าข้างล่างเนี่ยมันก็เริ่มมีการเอียงมากขึ้นมีการซ้อนเกเพิ่มมากขึ้นเลยคิดที่จะหาสถานที่เพื่ออ่าจะจัดฟัน ให้มันสวยงามขึ้นกว่านี้ครับ คือก็จะหาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ คือบางทีผมนั่งเล่นนั่งเล่น Facebook เนี่ยมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาอ่าคลินิกนี้จัดฟันดีคลินิกนี้จัดฟันดีเรื่องราคาอ่าบางที่ก็ผมเห็นผมเห็นผมผมอะอยากจัดจัดใส เพราะว่า มันจัดแล้วดูมันมันสวยงามดีมันไม่เหมือนใส่เหล็กแล้วผมรู้สึกว่าตอนนั้นอะความคิดคือมันมันดูเหมือนเกะกะก็เลยแบบหาสถานที่ที่ว่าคลินิกที่จะจัดฟันแล้วจัดใสตอนแรกเลยที่ผมเห็นโฆษณาของทาง Doctor T ครั้งแรกเลยที่ผมเห็นผมรู้สึกว่าราคาจัดฟันจัดใสเนี่ยค่อนค่อนข้างสูงสูงมากแล้วทีเนี้ยเวลาผ่านไปน่าจะประมาณหนึ่งปีผมมาเห็นโฆษณาอีกครั้งหนึ่งแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าเออเป็นเคสรีวิวราคาเท่านี้นะผมก็รู้สึกว่าอุ๊ย มันมันถูกกว่ามันถูกกว่าตอนที่ผมเห็นครั้งแรกอะเยอะมากผมก็เลยสนใจ ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวจะมาลองปรึกษาที่ที่นี่ดูแล้วเขาบอกว่าปรึกษาฟรีไม่ไม่เสียเงินผมก็เลยอ่ะมาลองดูก่อนถ้าเกิดมันดีก็คือกะว่าเดี๋ยวจัดที่นี่แหละ ประมาณนี้ครับอ่าพอผมมาหามาหาแล้วเจอที่คลินิกที่ Doctor T เนี่ย ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเออราคามันโอเคแล้วแหละแต่ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่า ความมั่นใจในการที่จะจัดฟันเนี่ยให้สวยงามได้เนี่ยผมก็เลยมาดูที่คุณหมอที่ เจ้าของคลินิกอะครับคือ Doctor T เนี่ย แล้วผมศึกษาดูประวัติเนี่ยเขาบอกว่าเออคุณหมอเนี่ยจบจบจากอเมริกา มีความเชี่ยวชาญทางด้านจัดฟันโดยเฉพาะผมก็เลยรู้สึกว่า เออมีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นแล้วทีนี้ผมก็ไปดูหลายๆเคสที่ที่คุณหมอทำการจัดฟันให้เนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้แต่ละเคสนี่ค่อนข้าง คือมีความมีความเป๊ะ ของการเรียงตัวของฟันเนี่ยสวยงามผมก็เลยรู้สึกว่าอืม เชื่อมั่นในตัวคุณหมอมากขึ้นครับก็ตอนแรกนะครับหลังหลังจากที่มาปรึกษาแล้วก็ตัดสินใจเริ่มจัดฟันแล้วเนี่ยผมก็เลย อ่า อาทิตย์แรกๆมันเนื่องจากไม่ไม่เคยจัดฟันมาก่อนเป็นครั้งแรกก็เลยตอนนั้นใส่ Invisalign เนี่ยรู้สึกว่าโหมันตึงมากแบบ ตึงรู้สึกแบบแน่นแน่นทำอะไรก็ลำบาก แต่ทีนี้ คือก็เพื่อเพื่อความสวย <laughs> ก็เลยต้องอดทนคือแต่มันแต่มันก็จะรู้สึกว่าตึงๆแค่อาทิตย์แรกๆพอเราใส่ไปสักพักนึงเนี่ยมันก็จะเริ่มชิน มันจะเป็นเฉพาะที่ อ่าอย่างใส่ tray หนึ่ง tray สองสักอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมันตึง แต่ทีเนี้ยเราในความตึงของมันเราก็สังเกตการเคลื่อนตัวของฟันไปด้วย ทีนี้เราก็รู้รู้สึกเออเห็นฟันเห็นพัฒนาการของการเคลื่อนตัวเนี่ยมันมันเพิ่มมากขึ้นจากจากตอนแรกเก พอมันก็เริ่มขยับนิดหน่อยนิดหน่อยไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันมันเริ่มดีขึ้นแล้วอะก็เลยแบบเออเราเราชอบชอบก็เลยจัดมาเรื่อยๆจนแต่ทีเนี้ยที่ มันมันก็มีปัญหาเนื่องจากว่าบางบางบางซี่ของผมมันมันก็ซ้อนซ้อนเกเยอะนอกจากฟันบนนะครับ ทีนี้คุณหมอเขาก็มีวิธีการในการ อ่าหาวิธีวิธีในการจัดฟันเนี่ยวิธีต่างๆคือเขาก็จะมานั่งวิเคราะห์ให้ผมฟังว่าอ่ามีปัญหาตรงนี้เขาจะแก้ไขยังไงยังไงซึ่งเป็นเป็นอย่างหนึ่งที่ผมชอบเพราะว่าบางทีคือเคสเคสที่ มีปัญหาเนี่ยมันต่างกันคุณหมอก็จะหาวิธีในการจัดการเคสนั้นนะแต่ให้หมอแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันซึ่งผมผมชอบตรงนี้ครับคือความกังวลอะผมผมบอกตรงว่าผมไม่มีเพราะผมเชื่อมือหมอบอกตรงเลยว่าเชื่อมือหมอร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเนี้ยอ่าผมก็ผมผมเน้นสังเกตผลลัพธ์มากกว่าคือถ้าผลลัพธ์ผมรู้สึกว่ามันโอเคมันมันก็โอเคก็คือตอนแรกๆผมไม่ค่อยกล้ายิ้มนะก่อนก่อนจัดฟันนะเพราะว่ายิ้มไปแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่สวยอะพอหลังๆเนี่ยพอเริ่มฟันเข้าที่เริ่มเริ่มใกล้จะเสร็จผมก็รู้สึกว่าเออมันมันกล้ายิ้มมากขึ้น จนจนเริ่มจัดเสร็จพอจัดเสร็จแล้วจนถอดอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการจัดฟันเนี่ยแล้วลองยิ้มดูผมรู้สึกโอ้โหนี่มันมันใช่มันใช่เรา เราหรือเปล่า คือรู้สึกมันมันต่างกับเมื่อก่อนเยอะมากครับมันมันมันดีตรงที่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้สนใจไอ้ เรื่องจะยิ้มอะไรพวกเนี้ยแต่ทีนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งเวลาผมถ่ายรูปเมื่อก่อนเนี่ยผมถ่ายรูปไปเพื่อนเพื่อนจะถามเสมอว่าทำไมไม่ยิ้มว่าพูดด้วยใจว่ายิ้มไม่ได้ เพราะฟันไม่สวยแต่ทีเนี้ยพอพอจัดไปเราก็เริ่มอ่ะกล้ายิ้มมากขึ้นจนจัดเสร็จเราก็เราก็กล้ายิ้มมากขึ้นเวลาถ่ายรูปเราเราก็ยิ้มได้แบบอย่างมั่นใจอะครับทีนี้เจอพี่ๆพนักงานบริการแต่ละคนเนี่ยก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสเราเรารู้สึกว่า เราจัดแล้วที่นี่เรารู้สึกสบายใจครับครับนะครับแน่นอนครับคืออยากจะเชิญชวนนะครับใครที่กำลังหาสถานที่คลินิกจัดฟันดีๆสักคลินิกหนึ่งผมแนะนำ Doctor T นะครับเนื่องจากคุณหมอมีความเชี่ยวชาญทางด้านจัดฟันจริงๆครับอยากให้ อ่าอย่างน้อยก็ ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูก่อนได้นะครับ